พาเที่ยวสวนผึ้งนะครับ หลังจากที่ น้ำป่าถล่ม 89 ครับ ก็มาดูบรรยากาศนะวันนี้วันที่อะไรนะ
14ครับ
14 วันนี้วันที่ 14 นะครับ ก็คนก็เริ่มมาเที่ยวแล้วสวนผึ้ง ผ่านวิกฤตไป 2 วัน 89 น้ำป่าถล่ม <laughs>
บุ๊กเอาหมวกให้ไหม เอาหมวกให้ไหม
นี่ก็ร้านกาแฟข้างทางนะครับ ร้านกาแฟข้างทางก็ทำสุดหรูนะ ถ้าใครจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะก็นี่เลยครับนี่กำลังเลี้ยงแกะกันอยู่ นี่ถนนเส้นนี้ก็มุ่งหน้าสู่ อำเภอสวนผึ้งนะครับ ส่วนทางนี้ ก็ วิ่งเข้าสู่ เขากระโจมไปน้ำตก9ชั้นนะครับ นี่ ก็รถก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ลองไปเป็นเด็กเลี้ยงแกะกันบ้างครับ หนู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 รู้จักเด็กเลี้ยงแกะไหม เด็กเลี้ยงแกะรู้จักป่ะ รู้จักเด็กเลี้ยงแกะไหม <laughs> เด็กเลี้ยงแกะเนี่ยกำลังมีเด็กเลี้ยงแกะ2 คน <laughs> เป็นไงครับเด็กเลี้ยงแกะนี่
ถ้าไม่กลัวก็เข้าก่อนได้ไม่เป็นไรค่ะ แกะไม่ดุอ่ะพี่รับประกันค่ะไม่เป็นไรค่ะ ถ้าน้องไม่ลองเข้าก่อนก็ได้ค่ะ
ไหมกลัวป่ะลูก ไหมกลัวไหมคะ
แกะไม่ดุค่ะพี่
แกะไม่ดุหรอกลูกมันไม่กัด
รับประกันค่ะพี่แกะไม่ดุเลยค่ะ
ทำไม
เข้าไปได้นะคะพี่ ข้างในเลยค่ะ
นี่มีเสื้อขายด้วยเสื้อแกะ ไอซิสโมแอลิสโม มา ยาให้แกะกิน
ทำไมคำพูดเนี่ยมันไม่มีความหมายเลยนี่